ไปดูลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ เมื่อกี้ผมแอบเห็นข้อความคุณนิน่านะ
อุ๊ย สวัสดีค่ะ
ส่งเข้ามาบอกว่าอะไรนะก้าวเข้าประเทศ ชนะเลย
โอ้โฮ
ไปเอาชัยชนะมา
เป็นการแบบ Welcome home
แต่ข้อความมันไปไกลมากเลย เมื่อกี้ผมเห็นแล้วนะครับ ก็คุณนิน่าอยู่ที่ตื่นเร็วนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ น่าจะยังเช้าอยู่เลย
6 โมงเช้าเองนะ
ค่ะ
ปรับ time zone ไม่ทันนะเปล่า
<chuckles> คือไปถึงปุ๊บเนี่ยไม่ใช่แค่ชนะอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าปลดล็อกด้วย
อิซักยิงด้วยโอ้
ต้องเรียกว่าอะไรนะ
ย
น้องศักดิ์ พี่ศักดิ์มาแล้วแฟนลิเวอร์พูลเรียก
ทำไมอะ ฉายา
ใช่ไหมคะ
นี่ยิงประตูแล้วนะโหแล้วยิงอย่างคมเลยครับจังหวะนี้ นะครับก็เวสต์แฮมเจอลิเวอร์พูลครับเมื่อคืนนี้เตะแบบเรียงกันเลยนะ1 ทุ่ม3 ทุ่มแล้วก็5 ทุ่มครึ่งนะครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้ดูเหมือนจะดังกว่าลิเวอร์พูลชนะนะ
ค่ะ ปาเกต้าใช่ไหม
ปาเกต้าครับด้วยคำถามที่เขาเคย ตั้งข้อสงสัยว่าเขาตั้งใจเอาใบเหลืองใช่ไหมฮะ
ตอนนั้นมีเป็นคดีเนาะเรื่องของล็อกผลบอลอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็พอมีเคสเมื่อคืนนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้เหมือนดราม่าเดิมคำถามเดิมวกกลับมาอีกครั้ง
คดีความเลย ใช่ครับ
แต่ว่าจริงๆอ่ะ อันในมุมอูนะ
ครับ
<chuckles> คือเขาก็ไม่น่าจะมาโพสอะไรแบบนั้นเนาะ
เขาโพสต์สวนไปแล้วนี่เขาบอกว่า ridiculous
ใช่ไง แต่คือเขาก็ไม่น่าจะมาโพสต์ว่าแบบปล่อยให้ที่ผ่านมา 2 ปีเนี่ยเขาต้องมา suffer มาทุกข์ทรมานกับเรื่องเหล่านี้โดยที่ไม่มีคนมาช่วยเรื่องสภาพจิตใจหรือไม่มีเรียกว่าจิตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเข้ามาช่วยอะไรแบบเนี้ยนะคะ
ครับ
อืม
ก็ <laughs> คนเคยมีช้างติดหลังนะแต่ว่าสุดท้ายเขาไม่ได้ผิดนี่ใช่ไหมไม่ได้โดนตัดสินความนะ
ณตอนนั้นใช่ค่ะก็รอดไปทีนี้กลับมาที่เรื่องเกมก่อน
ใช่ครับ อ่ะ ก็ลิเวอร์พูลชนะ 2-0 อิซัก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทางฝั่งของกักโป
ใช
นะครับทำประตูได้นะครับฟอร์เรนเวสก็ลงเป็นตัวจริงนะครับเกมนี้ลิเวอร์พูลเล่นด้วยความกดดันจริงๆนะฮะดูแบบเกร็งมาก
่ค่ะ
แต่ว่าเวสต์แฮมก็ต้องยอมรับว่าเขาจูนมาไม่ติดตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วครับเป็นทีมที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับก็
ค่ะ
เรียกว่าถ้าพูดกันเป็นกลางนะลิเวอร์พูลก็ถือว่า ยังเฮงหน่อยที่มาเจอเวสต์แฮมในสภาพแบบนี้
อือหือ
ก็อิซักยิงด้วยผมว่ามันก็น่าจะกลับมาได้บ้างนะจิตใจมันน่าจะดีขึ้นอ่ะ
อืม อันนี้อยากถามแฟนลิเวอร์พูลค่ะ ไม่แน่ใจพี่นิน่าดูอยู่ไหมกับการที่ drop โมซาลาห์แล้วหลายๆคนเนี่ยพอไปดูพวกกูรูที่เขาวิเคราะห์กันนะคะทั้งฝั่งอังกฤษเองหรือว่าแม้กระทั่งแฟนๆลิเวอร์พูลในบ้านเราเหมือนหลายคนบอกว่าพออาร์เนอร์สล็อตยอมเปลี่ยนแปลงแล้วก็กล้าที่จะ drop โมซาลาห์
ครับ
ทำให้หลายคนดูเหมือนว่าจะมีอิสระในการเล่นมากขึ้น อย่าง ฟลอเรนเวียตส์ก็ดูเล่นไม่ติดเกรงใจมากกว่านัดที่แล้วหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็
มีส่วนนะ
อีซักเองเนี่ยมาปลดล็อกในนัดนี้ได้ก็เพราะว่ามีอิสระเล่นเป็นตัวเองมากขึ้นไหมอันนี้อยากจะถามความเห็นของแฟนลิเวอร์พูลว่ามองยังไงกับการที่อาร์เนอร์สล็อตตัดสินใจ
ครับ
drop ซาลาห์เพราะว่าเดี๋ยวจริงๆช่วง AFCON นะคะ Africa Cup of Nations เนี่ยก็จะต้องไม่มีโมซาลาห์ไปประมาณเดือนหนึ่งเนาะเพราะเดี๋ยวต้องไปกับอียิปต์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ข้อความบอกว่าอีบูโกนาเต้กลับมาเป็นคนเดิมครับหลังจากมาดริดเลิกสนโอ้นัดนี้เล่นดีเลย นะครับอ่ะทีนี้อาร์เนอร์สล็อตกันบ้างครับ เห็นบอกว่าได้เหมือน
ค่ะ
2 ต่อใช่ไหม
อือหือ
ชนะ แล้วก็พ่วง clean sheet ด้วย
ค่ะ
นะครับ
ก็
นี่ฮะ
เป็นความโล่งใจของอาร์เนอร์ สล็อตเลยนะคะคือเขาก็บอกว่าเหมือนยกภูเขาออกจากอกนะ
ครับ
หลังจากที่เจอกับความกดดัน ไม่ใช่แค่เรื่องของผลสกอร์หรือว่าผลงานอย่างเดียว แต่ว่าคำถามหรือการตั้งประเด็นเรื่องอนาคตเนี่ย สื่ออังกฤษก็ไปขยี้เนาะอาทิตย์ที่แล้วขยี้หนักมากเรื่องการเรียกประชุมบอร์ดบริหาร แล้วก็เหมือนทางบอร์ดเองก็เรียกอาร์เนอร์ สล็อตเข้าไปคุยด้วยอะไรเงี้ยนะคะ แต่สุดท้ายก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ กับการคุยณตอนนั้นที่อาร์เนอร์ สล็อตเขาให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ press con ก่อนเกมแล้วว่าเป็นการพูดคุยปกติไม่ได้มีอะไร แต่เราไม่รู้เนาะว่าจริงๆแล้วเรื่องราวหลังบ้านนั้น
ใช่ เพราะมีข่าวลือว่า2นัดนี้ต้อง6คะแนนอ่ะ
ค่ะ
สุดสัปดาห์กับกลางสัปดาห์ซึ่งได้มา3แล้วไง
อือหือ
ก็เดี๋ยวรอดูกลางสัปดาห์แต่ณตอนนี้คือบอกเลยแต่ละทีมอ่ะ มันโยโย่มากขึ้นขึ้นลงลงดูบอลหมัดดิที่แบบชัวร์ๆนำซันเดอร์แลนด์
ค่ะ
2-0 อ่ะเจอซันเดอร์แลนด์แซง
อือหือ
3-2 อ่ะ
ค่ะ
คือมันเกิดขึ้นได้หมดก็เดี๋ยวกลางสัปดาห์เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง นะครับ
ค่ะ นี่อาร์เนอร์ สล็อตก็บอกว่ารู้สึกว่าโล่งอกเลยนะคะที่ทีมกลับมาคว้าชัยชนะได้ในนัดนี้หลังจากที่สะดุดแพ้มาก่อนหน้านี้หลายนัดเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เกมนี้เนี่ยเราสามารถเล่นได้อย่างที่เราต้องการเลยขอบคุณแฟนบอลด้วยนะคะที่เดินทางมาเชียร์เราตั้งไกลนะคะในวันพุธนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งเกมสำคัญค่ะที่จะต้องเจอกับซันเดอร์แลนด์นะก็สำหรับ3แต้มในเกมเมื่อคืนนี้
โอ้ยเจอซันเดอร์แลนด์ไปเยือนด้วยนี่
อะไรนะคะ
ใช่ป่ะหรือเล่นในบ้านนะลิเวอร์พูลอ่ะ
น่าจะเล่นกลับมาเล่นในบ้านไหม
เอ้ยเล่นในบ้านเล่นในบ้านเล่นในบ้านที่คุณนิน่าเขาบอกเขาจะไปดูนี่
อือหือ
เล่นแอนฟิลด์
ค่ะก็3แต้มเมื่อคืนนี้นะคะถือว่าเป็นก้าวแรกที่ดีเลยนะคะแต่ว่ายังจะต้องมีก้าวต่อไปนะคะจะหยุดแค่ชัยชนะแค่นัดนี้ไม่ได้นะคะส่วนการปลดล็อกทำประตูของอเล็กซานเดอร์อิซัคนะคะอาร์เนอร์
ใช่
สล็อตก็บอกเลยว่านี่เป็นความรู้สึกที่วิเศษมากๆนะคะคือเขาเนี่ยรู้แล้วก็ประเมินฟิตเนสนะคะสภาพร่างกายของอิซัคเอาไว้แล้วเนี่ยยังไงก็คงไม่ได้เล่น90นาทีเต็มอยู่แล้วนะคะแต่ว่าทำประตูได้ก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นสุดยอดกองหน้าของอิซัคนะคะแล้วก็จบสกอร์ได้อย่างดีเลยส่วนเหตุผลที่ drop โมซาลาห์ในเกมนี้นะคะไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่นาทีเดียวนะคะสล็อตบอกว่าก็จริงๆ10วันเนี่ยเรามีเล่นทั้งหมด4เกมเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้อง rotation จะต้องหมุนเวียนจะต้องปล่อยให้บางคนได้พักบ้างนะคะซาร่ายังคงเป็นคนสำคัญของสโมสรอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็น่าจะได้กลับมามีชื่อในเกมกับซันเดอร์แลนด์
ใช่ จริง rotation ก็ดีนะ นักเตะดูกรอบตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะทีนี้ไปดูประเด็นปาเกต้ากันบ้างนะครับคุณผู้ชมอย่างที่เห็นภาพกันไปนะครับ
อือหือ
ถามว่าจริงๆเขาดูโชคร้ายหรือเปล่า คือการโวยมันถ้ายิ่งดูอันนี้ภาพไฮไลท์มันสั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหากดูเต็มๆเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์2เหตุการณ์ที่ คนเขาปะติดปะต่อครับคือผมพูดตรงๆนะใครไม่คิดก็แปลกแล้ว
ค่ะ
<laughs> อันนี้พูดกลางๆนะมันก็ต้องเพราะว่าเขาเดินเถียงไม่หยุดเลยอะเถียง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 ด่ากรรมการนะครับจนเหลืองก็แล้วก็ยังไปเถียงต่อไม่จบนะครับจนสุดท้ายเขาโดนเหลืองที่2นะครับแล้วก็เป็นใบแดงครับแล้วก็เป็นกระแสในโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งไม่ใช่แค่ในประเทศไทยครับในต่างประเทศทั่วโลกเลยนะครับใครก็เล่นกันนะครับบอกว่า
อืม
มันดูย้อนกลับไป เหมือนกับสมัยตอนที่โตนาลี่ล็อกผล หรือเปล่า
อ
แล้วก็ตัวเขาเอืง
ม
คือสมัยก่อนเนี่ยมันเคยมีภาพเปรียบเทียบใบเหลืองที่ปาเกต้า โดนตั้งข้อหาดีกว่า 6-7 ครั้งอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งพอมันมาโดนจี้ทีละคลิปอ่ะ <laughs> มันก็ดูแบบเฮ้ยมันก็ไม่ค่อยน่าโดนเท่าไหร่นะแต่นั่นเป็นเรื่องในอดีตไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ครับ ทางสกายสปอร์ตรวมถึงพรีเมียร์ลีกเองนะครับก็เหมือนกับทวิตข้อความเข้ามาว่าทำไมเขาถึงโดนไล่ออกแล้วก็เป็นเหตุการณ์คือสกายครับจริงๆในประเทศเราอ่ะ เหมือนเขาปิดกั้นนะ เขาปิดกั้นเหมือนสกายไม่ค่อยให้ดู
อ๋ออ๋ออ๋อให้เห็นได้เฉพาะแค่ในประเทศเขาไม่งั้น
ใน UK ครับแต่ว่า
ต้องมุด VPN
ใช่ครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยผมเห็นสกายสปอร์ตพรีเมียร์ลีกหรือว่าสกายสปอร์ตฟุตบอลน่ะเขาเริ่มปล่อยคลิปให้ได้ดูสั้นๆนะเหมือนเขาเคลียร์กับผู้ถือสิทธิ์คือเขาพยายามจะไม่ให้ผู้ถือสิทธิ์ในประเทศด่าว่าเอ้ยคุณเอาคลิปมาเล่นทำไมนะครับแต่ว่าเนี่ยฮะทางฝั่งของปาเกต้าเนี่ยนะครับก็โพสต์ข้อความซึ่งแชร์จากสกายไว้ที่บอก
ค่ะ
It's ridiculous to have your life ออกเมื่อกี้ที่อูนพูดไปที่2 ปีที่แบบ
ใช่ใช่
ไม่มีใครเอานักจิตวิทยามาคุยกับผมเลยผมเจอเรื่องราวที่แบบเหลือจะเชื่อนะครับขอโทษด้วยที่ผมเป็นคนไม่
อืม
perfect นะครับเขาก็พยายามจะออกมาตอบโต้แหละครับว่าเขาไม่ได้ล็อกใบหลงใบเหลืองอะไรนะครับน่าจะเป็นการคุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับ
โอ้แต่ว่าก็ไม่อยู่จริงๆนะใครมาคุยก็ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมหรือทางฝั่งลิเวอร์พูลเองเข้ามาคุยอ่ะก็เบรกไม่อยู่เหมือนน็อตหลุดไปแล้วอะค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่เนี่ยฮะข้อความก็บอกคุณบอบพิษก็บอก โดนแดงแล้วก็เงียบสิครับ <laughs> จริงครับ ไม่ครับคุณผู้ชมคือปาเกต้าเนี่ยนะครับผมว่าเขามีแผลในใจครับคุณผู้ชมอย่าลืมว่าก่อนที่เขาจะโดนคดีเนี่ยเขาจะไปไหน
แมนซิตี้
เป๊ปจะซื้อเขาอยู่แล้วถูกป่ะนาทีนั้นน่ะไรเดอร์ยังไม่มาเลยเป๊ปกูเดียล่าเนี่ยเล็งปาเกต้ามานานมากแล้วพอเขาโดนคดีเนี่ยแมนซิตี้เลยเบนไปหาเป้าหมายอื่นไปซื้อพวกนิโก้กอนซาเลสแทนนะครับผมว่าในใจเขาแบบคงเสียดายน่าดูฮะ
ค่ะ อือหือ เลยยิ่งพอมีเคสแบบนี้นะก็ยิ่งทำให้โอ้โหจะย้ายทีหลังหลังจากเนี้ยยากละ
ไม่ได้ยากเลยฮะมันเปลี่ยนกันเร็วมันมีนักเตะคนอื่นให้เลือก
คุมอารมณ์ไม่อยู่แบบนี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยหลักนะคะที่ทีมจะต้องพิจารณานะคะ
ใช่ ใช่ครับ